มึงดูสิน่ารักมาก
สวัสดีทุกคนทุกคนด้วยวันนี้เราก็อยู่กันในแมป The Truth Untold โอเควันนี้เราจะมา
แกกระตุกโหลดผีแน่เลย
โอ้ยจริงเหรอ
โหลดผี
จริงปะ
อยู่ในห้องศูนย์ศูนย์สาม
ไม่เชื่อหมอต้องลองไปดู
ล็อกใช่ไหม
โอ้ เราเปิดเปิดตบหน้ากูเลย
ดาดา
จริงๆอ่ะประตูบ้านจริงๆเอาจริงๆป่ะประตูห้องทางถ้าเป็นทางเดินอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นโรงห้องเป็นโรงแรมมันควรจะเปิดเข้ามาอย่างนี้เปิดให้มันประตูมันแง้มเข้ามาข้างในเว้ยถ้าไม่งั้น
เออตรงนี้มีกล่องอะไรด้วย
แล้วมันเสือกเปิดแง้มออกถ้าแง้มออกงี้แม่งโดนแม่งโดนคนคนเดินแน่ฮะ อันนี้เป็นจดหมาย
แต่ตรงนี้มีกล่องอะไรอะ
ด้วย
ช่างมัน
ไม่ใช่ความอยากรู้อยากเห็นของเรา
โอ้กุญแจลูก เอาไปไขตู้ได้ปะ
ตื่น กูจะ
ทำอะไรตู้ไม่ได้เนาะ
ไป
เอาไปกันเถอะ ทำไมห้องนี้เป็นอย่างนี้วะ
เร็วมันจำแน่เลยอ่ะ
มึงออกมาข้างนอกดูดิ
มันจะต้อง
ทำไมห้องนี้เป็นอย่างนี้วะ สี่สองสี่ศูนย์สอง ไม่เปิดได้เปิด
ปิดตายไปเนี่ย
ไขได้ปะ เฮ้ยไขได้
ไปใครเข้าไปฮะ
อ่ะ ห้องเลอะเทอะจัง อ่าเราต้องมีความอยากเสือกเหมือนเหมือนเคนนะครับ
ศพ
มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แต่ฮะจริงเหรอ ไหน
ใช่ศพ
อุ้ยเหี้ยทำไมเละเป็นอย่างเงี้ย โอ้ my god
ใช่
ศพแล้วเนี่ย
อุ๊ยตกไปด้วย
เหมือนก้อนเหมือนก้อนในนี่เลยอะเหมือนก้อนเหมือนก้อนรูปปั้นนี่ฮะ
น่ากลัวกว่ามี
จริงเหรอไม่เชื่อ ตัดสายไฟเหรอแล้ว
นี้
แล้วเราควรทำยังไงอะ
สี่ศูนย์สองเราทำอะไรได้บ้างนะ
แล้วกูขอโทษนะโรงแรมที่อะไรเนี่ยไฟมึงก็มืดมืดนี่ฮะ
ตัดโตหรือเปล่าที่
เจ๊เอาขึ้นไปกินข้างบนในตู้เย็น
ตัดโซ่ที่ตู้เหรอ
ที่เหลืออยู่เพิ่งกับอีกกระป๋องที่ใส่ไว้ให้มากก็เอาจริงแล้วนี่
มาตัดโซ่
อยู่ข้างบน
เฮ้ยได้ว่ะ
ไม่ไม่พอเลยเนี่ย
แล้ว
อีกห่อหนึ่งห่อไหนอะ
พอเต็มเต็มที่ไว้ตรงนี้
มี
ไม่รู้ ก็ปองเอาไปเทกินเอง
ได้กุญแจละกุญแจบันไดไปเราไปไขกัน
เฮ้ย
อุ้ยเรากระโดดเอาหัวไปชนเองอะขอโทษ
โอ้ยเฮียมันเป็นมาริโอเหรอ
ไม่น่าสนเลย
มันเป็นมาริโอเหรอ
ก็บอกให้เก็บแม่
ฮะไปเดินลงกัน กูไม่ค่อยไว้ใจอะไรที่มันเป็นทางเดินอย่างนี้เลยวะ
เฮ้ย โหลดผิด
อะไรกิมทำไมมึงเดินถอยหลัง ให้เก็บ วิญญาณทั้งสามแล้วก็
Collect three soul
แล้วก็สังเวยมัน
อืม อ๋อ
แล้วเราไอ้นี่ไม่ได้ด้วยอ่ะ เราวิ่งไม่ได้
เปิดประตูไม่ได้เลยเหรอ
ไม่
อะไรเขียน
ไม่ใครวิ่งตัดหน้าวะ
จริงปะ แล้วแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คือห้องหลอก
อืม
ห้องหลอกเหรอ ห้องหลอกเหรอ
ที่ที่มาตัว
คืออะไรห้องหลอกเหรอ แล้วแล้วคืออะไรอ่ะ อ่ะแล้วห้องนี้ก็คือมี ห้องนี้มีประเด็น
ที่มาลุมตบมันเลยไหมอะ
ห้องนี้มีประเด็น อันนี้อะไรอ่ะ Open ไม่ให้เปิด แสดงว่าห้องนี้ต้องมีประเด็น
โอ้ยฟุกออกเดี๋ยวเปิดเอง
something เปิดปั๊บพามกูว่าแล้ว
จำระวังอ๋อ
เออน่ากลัวจังเลย
ใจ จะตายจะตายหรือ
มันมีอะไรขึ้นมา ไม่ทัน
อุ้ยเจอผีเสื้อหรือเปล่าไม่ใช่
เปล่า ผีเสื้ออะไรล่ะ
อ๋อวิญญาณวิญญาณสีสีชมพูอีห่ากูขอโทษกูติด
วิญญาณ สีม่วง
mimic เกิน
อุ้ยสวยถือไว้ดีกว่า
ปังปุริเย่มากเราจะถือไว้เหมือนเหมือนลูกบอล
เลิศ
วิญญาณ วิญญาณมิติสีดำ
ใช่วิญญาณมิติสีดำ
กระสุนวงจักร
ที่เลิศ มีความเลิศวิญญาณเลิศถือเอาไว้เลย
กระสุนวงจักรว่าซ่าน กระสุนวงจักรว่าซ่านเดี๋ยวนะมึงเราต้องลงไปข้างล่างอีกปะ
กระสุนวง เอา ไม่นะกระสุนวงจักรฉัน ต้องลงไปข้างล่างต่อหรือเปล่า
เออกระสุน น่าจะนะเพราะว่ามันเป็นห้องหลอกไม่เป็นไรกูจะไปเอากระสุนวงจักรอีกเพราะกูชอบ ชอบมาก
กระสุนวงจักรมาเอากลับมา
เราจะกลับมาเอากระสุนวงจักร
อ้าว
อีห่าได้แล้วได้กระสุนวงจักรมาแล้วนี่
เอาไปถือเล่น
ถือเล่น
อันนี้มันตายได้เรื่อยๆไหม
ใช่ ตายเรื่อยๆมันมีทางให้เราลงไปอีกอะแสดงว่าเราต้องลงอีกได้เพราะฉะนั้นเราเก็บกระสุนวงจักรไว้ก่อน
ดูจากท่าไม่น่ามีตายด้วยแหละ
แล้วทุกคนก็ถือกระสุนวงจักรไปเราลงล่างมัน ถือกระสุนวงจักรดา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 ดัม ดาดาดาดัม
โอ้สีเขียว
มิติดำ
ข้างล่างต้องมีอุ้ย ทำไมมันเป็นทางเขียวๆกันนะ
เบาเสียงหน่อยได้ไหมครับ แบบ
เราจะเจอมิติสีเขียวไหม
เอเคนี่ผู้กล้าของเรา
มีเสียงทำพึงด้วยเหรอ
จริงปะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะปิดไว้
ห้องห้องโง่ห้อง
พี่เบิ ร์ดเดินโอ้โห
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ตรงนี้มีทางไปอ่ะ
จริงปะ
พุกพุกพุกมานี่พุก พุก
ห้องกว้างๆเลยเหี้ยห้องกว้างๆเลย
พุกมานี่ พุก
เอ๊ะเอ๊ะโอเคกิมกูรู้ละ
อ๋อเป็นห้องกระจก
ห้องกระจกใช่
เขาวงกตมึง
เมื่อกูได้ยินเสียงอะไรด้วยอะ
ไหนเหรอ
เกมกูได้ยินเสียงอะไรด้วยอ่ะ
มันอยู่บันไดพี่ไม่มีอะไรหรอก
เออเจอคิดไปเอง มโนธรรมทางนั้นมโน เอ้า
สวัสดี
อะไรเนี่ย หลอกกูมาลนหลอกกูมาวนเหรอ
เฮียกูตกใจรูป ฉันควรจะดู
Painting is old
ฉันควรจะดูใกล้ๆมันทำไมอ่ะ
กดได้ไหม ให้กูเข้ามาดูรูปแค่เนี้ย
มันบอกว่า I should look closely แล้วทำไมอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยทำอะไรไม่ได้ หรือว่าเราต้องไปหา
เอากระสุนวงจักรไป
หรือว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นก่อนเนาะมึงหรือว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นก่อน
พี่พี่น้องมีอะไรให้พี่ดูแหละพี่ตามน้องมา
ตามมา
ไปผิดทาง
ไปผิดทาง แล้วทุกคนก็คือแบบค่อยๆเดินตะเกียกตะกายค่อยๆดิ้นรน
พี่น้องมีอะไรให้พี่ดูแหละตามน้องมา
อะไร อ้าวเฮียติด
ตามน้องมาตามน้องมา
จริงปะอะไรอ่ะ อุ้ยหวย
น่าเหี้ยมาก
น่าน่ากลัวมากไอ้เหี้ยแล้วคือ
น้องเลย
แล้วคือ แล้วประเด็นคือเมื่อกี้อีสัตว์คือมีการหันหลังให้กูด้วยนะ เหี้ยมากอ่ะ เหี้ยมากอ่ะ
คือเห็นที่แล้วแหละแต่เพิ่งมาบอก
แล้วคือไม่มีใครบอกกูรู้ไอ้เหี้ย
หลอก
คือเห็นกับพี่เกณตั้งนานแล้วแหละ
ดามีอะไรบ้างอ่ะอุ้ยดันได้
นี่อะไรอ่ะ ในห้องขนส่ง
อ๋อต้อง
นี่
ต้องการมันนี่เธอ
อ๋อ
โอ้นี่ไง ออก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 มาจริงได้
กูถามจริงโรงแรมจะมีอะไรอย่างนี้จริงด้วยหรอ แล้วทุกคนก็คือถือกระสุนกระสุนวงจักรสีชมพูฟุ้งฟิ้ง
อืม
ขำผีอ่ะ
เราก็จะเปิดห้องค่ะ
กูเปิด อ้าว ไม่เปิด เอา
เปิดไงอ่ะ
มึงในนี้มีวิญญาณสีใหม่เป็นคอลเลกชัน
ใช่เราจะต้องเข้าไปเก็บกระสุนวงจักรใหม่
ตรงนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ต้องนี่ชั้นล่างแล้วปะ
เอ้า
ชั้นล่างแล้วเหรอจริง
เอ้า ทำอะไรอ่ะ
เข้าไง อ้าวอ้าว
เปิด
เอา
ออกก็
เอา
จะกดเปิด
แค่นั้น
โอเค โอ้ยลงไป
โง่เองมากูถือกระสุนวงจักร
ชอบดีขามากกว่า
เออ
สีเหลือง
สีเหลืองชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่แล้วกลับมาเอาอีกทีเข้าใจไหม
กระสุนวงจักร
ใช่มันมีกระสุนวงจักรแล้วแล้วผีก็จะอยู่
นี่
ต้องเก็บคอลเลกชัน
ตอน
กระสุน
ให้ครบ คอลเลกชันวิญญาณ
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องไปใส่เองก็ได้
ผียังอยู่บ่มึง
เสียงบทสวดไหม
อีเทเลทับบี้
สวัสดี ยืนมอง
มึงหน้ามันทุเรศมากเลยอะ ขยับ มึงมันขยับขึ้นมา
ใช่มันขยับมันขยับมึงมันกำลังมันกำลังบิดไปบิดมามึง
เราเป็นผู้เสี่ยงเสี่ยงทายก็ได้
เอาไงวะ เดินลงไปเลย อ่ะ
อ่ะ
เอาตายหาชิบหายละ
<laughs>
แล้วแล้วก็คือ ไงต่อหายเลยเหรอ
มีมี jump scare ปะ
จำสแกร์พี่จำสแกร์ไม่ค่อยน่ากลัวหรอกเฉย
จริงปะอุ้ยเหี้ยตกใจ
สแกผีหน้าสวย
กูว่าตกใจเขียน
เป็นไงต่อ
แล้วไปไงอ่ะ
อันนี้ได้ไปได้ปะไม่ได้
ผีมันเดินช้าหรอหรือว่าอะไรมึงเฝ้าทำไมฮะ
ผีมันบั๊กเหรอ
ไม่น่านะมึง
คำถามอุ้ยเหี้ยตกใจกิฟ แล้วกู
ๆเดินเดินไปด้านข้างแบบนี้ก็ได้อะ
แล้วคำถามคือ
เพราะ
แบบนี้ก็ได้นี่
แม่ง <laughs> แม่งขยับมา ติดตัวน้องเลย
เหี้ยผีน่ากลัวมาก
ไม่ตอนแรกมันได้ไงตอนแรกน้องอยู่ข้างหลังแล้วไงแล้วแล้วน้องก็มันอีก จะ
ต้องจุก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 
แอบสังเกต
เราจะต้องจูบซ้าย
เธอเธอลองเดินไปทางซ้ายอ่ะเอียงซ้ายไป
เอ้ยเอ้ยมาขยับเอ้ยมาขยับ
เอ้า
เอา
ต้องมองมันเอาไว้เหรอ
เอา เออ
อะไรด้วยอ่ะ พี่
ผีจูบแน่
มันไปไม่ได้อะ
เอาผีมันขึ้นมาไม่ได้มึง
อะ
มันไปไม่ได้อะไปต่อไม่ได้
เหมือนมันมีกำแพงล่องหนอยู่อะมึงแล้วผีมันขึ้นมาไม่ได้ โอ๊ย
เอ๊ะไปต่อไม่ได้อะ
แล้วกูลองเข้าเข้าไปดูห้องกระจกใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใจชิดผีมากเลยเมื่อกี้
แล้วผีมันน่ากลัวน่ากลัว
เก่งงูอ่ะ
กูว่ากูไม่ตกใจ
เมื่อกี้กูจะจูบกับผีอยู่แล้ว
กูว่ากูไม่ตกใจไม่ตกใจผีหรอกกูตกใจคนในทีมเนี่ย
ไม่สิ่งที่ตกใจคือแบบแรกอะมันตก
เธอมันมีบันไดอ่ะ
มันตกใจเว้ยพี่แบบแรกมันตกใจแต่ว่าพอเอาจริงๆอะจำสแกร์ไม่ค่อยน่าอะไร
ไม่มันเป็นเคสจำเป็นโลกอ่ะพี่
ยังไงอะไปทางนั้นเหรอ
มันไม่ค่อยกลัว
ทางนั้นเหรอ
เนี่ยบ้างอะ
แล้วลูกทำอะไรนะ
ถ้ามันมีอะไรเหรอ
ไม่รู้
ถ้ามันต้องมีซัมติงพี่เพราะข้างล่างแม่งก็เป็นประตูล็อกอะ
มันก็ต้องมีอะไรสิเพราะว่า ลองเดินหาในนี้ดิเผื่อจะเจอ
เข้าผิดซอย
เผื่อกระจกมันบังไง
ไงกูว่าแล้วมีซัมติงจริงด้วย
มีอะไร
อุ้ยหอย
อุ้ย
อี
วัด
น่ากลัวจังเลย
อะไรวะ
ผีหน้าสวย
เหี้ย
เคนสรุปเคนทำอะไรอ่ะ
นั่นมี
อุ้ยเหี้ยตกใจ
โอ๊ย
เคนเมื่อกี้เคนทำอะไรอ่ะ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
ไปเอาไอ้นั่นวิญญาณก้อนสุดท้ายไง
ฮะเอาอะไรนะ
วิญญาณก้อนสุด
ได้ปะเราต้องเก็บคอลเลกชันให้ครบพี่
ไม่แล้วประเด็นคือเราประเด็นคือ เคนไปทำอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ทำอะไรเหรออีเหี้ย
เฮ้ยคุย มายังไงเหี้ยแล้วผีติดประตูใช่ไหม
แล้วเราแล้วเราจะเอาขึ้นไปยังไงอ่ะ
Hello my name is ซี ซีซี
เออ ไปไงอ่ะ
ใจเย็นๆนะลูกนะ ค่อยๆคุยกันได้เนอะลูก นั่นมันหมาอยู่นะเนี่ยเราใครเขารู้เราอะ
ต้องมีคนตายแล้วไปรอให้อ่ะ ยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่เคน
เอ้ยคาบอย
น่ากลัวจังเลยลูก
เราแทบจะไซคอกันอยู่เลยนะเพื่อน อี
หาแล้วผีติดผีติดอะไรผีติดขั้นบันได
ลองให้น้องเลยเราจะได้ไปใส่วิญญาณคนสุดท้าย
ไม่รู้ผีมันเข้ามาไม่ได้
โอ้
เวีย
ยเหี้ยมันเดิน
โอ้
<laughs> ว้ายมันเดินได้
โอ้ พี่รอไว้รอไว้รอไว้
ว้าวน่ากลัวสุดๆไปเลย
พี่ต้องเดินขึ้นมาแล้ว
เขียนได้ไหม
มันหายไปแล้วว่าเธอ
อยู่ข้างล่าง
คนละชั้นลูกไป
ตั้งไงกูว่าเลย
เธอขึ้นมาเธอก็ขึ้นมาตรงนี้สิ
ฮะ อะไร
มาใส่วิญญาณเร็ว
หาผีมันติดซอกบันไดอีกแล้วเหรอ
เอาใส่วิญญาณแล้วนี่ Camper ghost camper โอ๊ยเหี้ย
ผีมันเฝ้าอ่ะ ไอ้ผีเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผีมันเดินขึ้นบันไดมาแล้วผีเหี้ยอะไรเดินติดซอกบันไดนี่อีสัตว์ น่ากลัวจังเลยเนี่ยมึงนะว้ายมันเดินขึ้นไป <laughs> อีเหี้ยผีน่ากลัวน่ากลัวเนาะ
เอาดิ
ผีน่ากลัวน่ากลัวเนาะหวัดดีบุญ ผีหน้าเหมือนเทเลทับบี้อะไรยังกวนตีนอีกเดี๋ยวกูแชร์หน้าจอให้บุญดู เหี้ย <laughs> ผีเหี้ยอะไรติดซอกบันไดวะเหี้ยขึ้นบันไดไม่ได้ อีบุญมาดูทิงกี้วิงกี้สิ
อืม
<laughs> ผีติดซอกบันได
อืม
เออ แล้วแบบ
อืม
ผีติดซอกบันไดเดินไม่ได้
ทำไม กูไม่ได้พูดเล่นนะมึงแต่ทำไมกูรู้สึกมันเหมือนกิมอังวะ
รู้สึกอะไรนะ
ทำไม
เมืองกูเปิดทางแล้วอีมอังมึงเดินลงไปเลย
มันเหมือนกิมอังเลยอ่ะ อีสัตว์กูไม่ได้พูดเล่นด้วย
อื
เอ้า
ม
กิมอังมันกัดทีมึงเอ้ยมันกัดเคนขาขาดเลย
เมืองมันเดินติดซอกอ่ะ
อืม
เปิดได้ยัง destroy อ่าน่ากลัวจัง
อะ
แคมเปอร์
เลยอ่าอะไรเนี่ยหน้าเหมือนเคนเลย
อะ
อ่ะ
เดี๋ยวได้ไง
สวยมันหนูเลย
เดี๋ยวใครไปทำอะไร
กูกูไปเปิดประตูข้างล่างไงไอ้เหี้ยแล้ว
ไม่รู้ว่าจะตกใจ
เข้าประเข้าประตูไง
ผีกูแบบน่าเกลียดมาก
แป๊บนึงกูขอไปคุยกับพี่ก่อน
พี่น้องเข้าประตูไม่ได้
เขาบอกว่าให้มึงหาดวงตา ทั้งสองอันของของของรูปปั้น
แม่งก็เป็นเจ้าเข้าเข้าเลย
ผีมันน่ากลัวมากกูบอกได้เลย
รอนเนสมังกี้เนสมังกี้เนสมังกี้เออเออ
อ๋อมึงถ้ามึงหาได้มึงก็จะหนีไปได้เว้ยกูบอกเลยว่ามึงต้องหา ผีคือเหี้ยมากกูบอกเลย <laughs> อีเหี้ยกูขอร้องผีมึงน่ากลัวน่ากลัวมากเลย
มันก็เป็นเจ้าเข้าเข้าเลยอะ
ฟาวเป็นเจ้ากรรม
ไปไม่ได้เลยอะ
เจ้าสีแดงจองแยงสี
เท้าเอววี มึงแล้วกูจะไปหาลูกตามาจากพระแสงเลเซอร์ที่ไหน
มึงก็เดินบังดีจังเลย
หาย
เออใช่
ที่มันอีกสอง
อ๋อเธอเราห้ามมองหน้ามัน
จริงปะ
มองเหรอ
มึงได้อีเจอยู่ไหนอุ้ยเหี้ยตกใจ เจ อีเจอีเจ
ว่า
มึง มึงแล้วกูจะไปหา
เออดูจำแล้วนำไป
มาแล้ว
มันจะมา
ใช้
กูขอโทษนะกูจะไปสรรหาลูกตามาจากไหนวะ
เจนมามาแล้วอ่ะมันบอก
มึงก็ไปควักมาจากตามันสิ
ฟุกต้องรออะฟุก
กูแม่ควักเหรอได้กูเดินไป
เออ
ฟุกต้องรอให้มันเข้าชั้นชั้น
โอ้ยมึง
ชั้นอะไรล่ะ
เจ
มันตาบอดมันมีเส้นบ่ง
ต้องรอ ชั้นสองอ่ะ
อีเจ
มันมีเส้นผมบางภูเขามันอยู่
อีเจ
อย่าเจ๊
เจ๊แต๋
มันติดตรงบันได
ว เจ๊
อ่ะ
เจ๊แต๋วสไลด์
เราเอง เราเอง
กูงงๆนะไอ้เหี้ย
เจ๊แต๋วสไลด์โว้ยเฮียมึงเจ๊แต๋วสไลด์
ไอ้มึงเจ๊แต๋วใส่คอ
โอ้ย
เจ๊แต๋วสไลด์
เจ๊แต่ใส่คอกิมแล้ว
ไม่กิมเจ๊แต๋ว กิมโดนเจ๊แต๋วฆาตกรรม
เจ๊แต๋ว เจ๊แต๋วใส่คอกูตาย
เจ๊แต๋วลงน้ำเจ๊แต๋วตกน้ำ
โอ้ยเจ๊เต่ากิมตัดมันฝรั่ง
เจ๊แต๋วตก
โอ้ยมันมันติดแล้วโอเคเลย
เจ๊แต๋วตกน้ำมึง มึงเจ๊แต๋วน่ากลัวมากอ่ะ เจ๊แต๋วน่ากลัวมาก อ๋อจะมาใส่จะมาเป็นปลาฉลามมาแดก
อย่าเอาใจ
มึงแล้วมันหน้าเหมือนปลาฉลามเลยอ่ะเอาจริง
มันน่ากลัวจังเลยอ่ะ มันจะมาไซคอกู
ๆมันเหมือนคุกกี้รันผสมปลาฉลามอะ
อ๋อมึงมึงต้องมาหาลูกตาเว้ยอี
วันนี้ สารคดีสัตว์โลกจะพามาดู
กิมอ้างมาเร็วๆเร็วๆปล่อยป้าไป ปล่อยเจ๊แต๋วไปให้เจ๊แต๋วเป็นสุข
เฮีย
เจ๊บอกกูขึ้นไปได้เมื่อไหร่มึงตายแน่
เออปล่อยให้เจ๊แต๋วเออมึงเจ๊แต๋วจะมาซอยจะมาไซคอกูมึง อิว
เฮียขาย
มามึงเข้าโซเข้าเขาวงกต
ขายกาว
เจ๊แต๋
ขาย
กันมึง
วโคตร
กาว
เข้าเขาวงกต
บูลลี่เจ๊แต๋วเลยอะ
มึงเดี๋ยวกูจะเป็นหน่วยกล้าตายกูจะแสดงให้
สวัสดีค่ะมึงเป็นใครวะเนี่ย
เฮ้ยมึง
บุญดูว่าเจ๊แต๋วไซคอกู
สองวงกด
เจ๊แต๋ว ตอแหล สวัสดีค่ะ
มึงด่ากูเหรอ
ซอยคอกูเหรอ
เฮ้ยเมืองมันกัดขาเบิร์ดแหละ
ไซคอกูเหรอ มึงเจ๊แต๋ว
อุ้ยอะไรอะ
มึงดูจำสแกร์ดิ
อะไรวะเนี่ย
อะไร
uncover ฉันต้องมานั่งหาทีละอันเนี่ยนะ
สัตว์แล้วแบบจำสแกร์เหี้ยมากทำแบบโคตรเผาโคตรลวกอะอีเหี้ย
อ๋อต้องหาจนกว่าจะเจออันที่มันมีลูกตา
ก่อนเอาหน้าผีมาโยกไปโยกมาแค่นั้นอ่ะ
เราจะกลับไปหาเจ๊แต๋วกัน
คุณหายไปไหนอ่ะ
มึงเข้าของวงกตสิเอาเจ๊แต๋
มึงกูกำลังจะหาดวงตาอันแรกเจอแล้ว
วมึงเจ๊แต๋ว มึงเจ๊แต๋วต้อนรับกูเลยอ่ะมึงมันจะใส่คอกัน มันจะใส่คอไอ้กล้องไม่ได้กล้องอีพวก
ล่อเจ๊แต๋วเอาไว้
สวัสดีครับ
มันไม่ผีมันไม่ผีแล้วจน
อ้าวไม่ใส่คอกูอ่ะมึงกูจะไปตามหาเขา
มันไม่มีผีก็คือ
ไม่มีนะเธอ
มันต้องไปหาลูกกระตู
โอ้เปิดนานมาก
หน้าตามันทรงศักดิ์เลย
พอ
<laughs>
นี่คือทุกคนไปไหนแล้วอ่ะ
อืม โอ้ ทุกยืนล่อเจ๊แต๋วเอาไว้
รอไว้อยู่
มันจะยืนล่อเจ๊แต๋วทำไมอุ้ยมีพิธีบูชายัน
คุยกับ ไอ้แถว
เอ๊ะแต่ติดในน้ำขึ้นไม่
อย่า ใจ
อุ้ยคุย
ได้เอ้ย
วะ
คุยคุย
โอ้นี่ไง
ตกใจหมดเลยเธอ
โอ้ย
เธอ
มึงกูเจอตาขวาเจอ
ไหน
ได้แล
กูเจอตาข้วาแล้วมึงกูเจออุ้ย
ว ตาขวา
อุ้ย
คุย
ไม่เจอตาหวานบ้างหรออุ้ยหน้าเหมือนแม่สิตาง
เปลี่ยนสรรพนามไปเรื่อยเลยนะ
เฮ้ยมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยคุย
นายมันคนละตัวกันไหมมึงโอ้ยเหี้ย
อุ้ยขนลุกสู้
ไหนกันอ่ะ
ไปแล้ว
เลยอ่ะ
เอานี่ไปค่ะอีดอก
มึงกูเจอตาข้างขวาแล้ว
ไปฝั่งนู้นกัน
อืม
อ้าวเจอแล้วเหรอ
ค่ะ
เอ้า
เจอแล้วค่ะ
อยู่ตรงไหนกันอ่ะ
ใส่ตาไป
เอาคุณดำน้ำอุ้ยบุ้งบุ้งโอ๊ยไม่แต๋วเอ้า แล้วพี่เบิร์ดคือแบบ
เราเจ๊แต๋วก็จะยังคงไซคอคนอื่นอยู่ใต้น้ำ
เออ
อย่าเจ๊แต๋วบอกอย่าให้กูขึ้นไปได้นะ
มันบอกว่าอะไรเหรอพี่
อารมณ์แบบขอบคุณมากเลยที่ฉันได้ที่ทำให้ฉันได้กลับมาเห็นอีกแล้วอยู่ก็ลอย ลอยได้อีห่า ไม่นะเจ๊ เจ๊ลอยได้
แต่ก็คือไม่บอก
เราไม่สิตัง <laughs> แล้วเมื่อกี้คือใครอะไม่สิตังหรอโอ้ยเหี้ย
อุ้ยลอย
เอา
ลอยทะลุไปเลย
ขึ้นทะลุเพดานไปเลย
ทะลุเพดานไปเลย เดี๋ยวนะแล้วโซ่ลอยได้ยังไง
พลังไงเออมีพลัง
โอ้แม็กบักอีกเนาะ
ประตูก็เปิด
เปิดแล้ว
โอ๊ย
โอ้ย
เฮ้ยมึง
อุ้ย
โอ๊ย เจ๊แต๋
นี่ไง
ว
เกมผีมันต้องเริ่มมันแบบเกมผีมันต้องเป็น first
จุดที่มันเอามาให้คือแบบ
เจ๊แต๋
impression ของมันอะ
วลาก่อนนะเจ๊ ไว้เจอกันใหม่นะเจ๊แต๋
เดี๋ยวไปไหนกันมาฝั่งนี้สิ
ว
ไปไหนอะ
มึงเขามากันถูกทาง
ไปประตูไง
ตลาดในทางนี้อะน้องมึงแบบไปไหนกินอ้าง
หรอ โอ้เดี๋ยวจุ๊กเจ๊แต๋วก่อน
ไวรัสอะไรเนี่ย
จะไปอยู่กับเจ๊แตวเหรอมึงอยากไปอยู่กับเจ๊
กระจายไปทั่วโลกไวรัสอะไร
จุกเจ๊
แตวเหรอ
ไวรัสโคโรนาเลยเหี้ย
แต๋วอยู่ช่วยด้วยค่ะเจ๊แต๋วจะใส่คอหนูแล้วอู้
โควิด เขาทับไปจะต้องเจอ
เจ๊แต๋วขอดูดเลือดกินสักสองสามที ดูดจนน้ำหมดตัวเลยมึง
อ้าว
อ้าวจบแล้วไม่นะมึง
จบแล้ว
Achievement
เมืองกูกลับไปหาเจ๊แต๋วนะกูคิดถึงเจ๊แต๋ว
ไปหาเจ๊เดี๋ยวกัน
กลับไปหาเจ๊แต๋วกัน
เดี๋ยวขออาชีพนี้ก่อน
แอบเราวิ่งกลับไปหาโอ้ยวิ่งช้าจังเลยไม่ทันใจ
ประเด็นคือพวกเราพวกเรา พวกเราพวกเราสนุกตรงไหนไม่สนุกแล้วสนุกตรงเจ๊
เจ๊แต๋ววิ่งติด
แล้วก็คือ กิมกิมอ่ะลากลากเจ๊ลงน้ำ
ลากเจ๊ลงน้ำเจ๊ลงไปกินไก่เนี่ยนะ
ใช่
เจ๊แต๋
เจ๊ไม่อยู่เป็นเพื่อนแล้วเจ๊
ว เจ๊แต๋วโอ้ไซคอเลยไซคอ
เจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋
เจ๊แต๋วน่าสงสาร
ว
ให้อาหารเจ๊แต๋ว
มึง jump scare แบบว่า
หาเจ๊
jump scare แบบโคตรน่ากลัวประมาณห้าพันเปอร์เซ็นต์
เป็นไงบ้างเจ๊ ช่วงนี้สบายดีเปล่า ขอเยี่ยมหัวหน่อย
อร่อยไหมเจ๊ ตาย
ใครใครบูลลี่เหยียบหัวเจ๊แต๋วไม่มีหรอก
save เจ๊แต๋ว เจ๊แต๋ว เจ๊แต๋วเจ๊แต๋ว เจ๊แต๋ว อุ้ยเหี้ยไซคอกูเลย เจ๊แต๋วไซคอกูเลย เจ๊
ก็คือเจ๊
พี่
แต๋
แต๋วเป็น
ว
พี่พี่อัดคลิปพี่อัดคลิปตัดตัดมาเป็นอันนี้ก็ได้แล้วแบบคลิปตลก
บอทที่เออมาก
เจ๊แต๋ว
โอ้
เออแล้วดูเจ๊แต๋ว
แต๋วดูดหี
คือมึงกูขำตรงไหนไม่ขำแล้วคือเจ๊แต่ว่าแม่ง
เหยียบหัวเจ๊แต๋ว
หอย
เจ๊แต๋วกัดหอยเลยมึง แล้วคือแบบเป็นบอทที่โง่มากเอาจริงๆเขาตั้งโปรแกรมบอทได้เหี้ยมาก
มันเป็นโปรมันเป็นโปรแกรมบอทที่น่าปวดหัวมากคือแม่งเฝ้าเฝ้าแบบบันไดเป็นเจ้าเข้าเข้าเลย
เจ๊แต๋วเจ๊แต๋วสำลักน้ำเลย เจ๊แต๋วสำลักน้ำ
เจ๊แต๋วอมมิดด้ามเลยมึง
เจ๊อุ้ยเจ๊แต๋วอ้าวเจ๊แต๋ว อ้ เอาแล้วประตูปิดใส่กู
กูยังชอบเลย
โอ้เป็นเกมผีที่น่ารักเหลือเกินอีเหี้ย เจ๊แต๋ว วันหลังมาเล่นกันอีกนะเจ๊แต๋วลาก่อนนะเจ๊เดี๋ยวเราไปเล่นเกมผีเกมอื่นแล้วโอเคป่ะเจ๊แต๋ว
สวัสดีครับ
เจ๊บอกอันเจ๊เจ๊มา
วันนี้เราก็อยู่
เจ๊
เราก็มาอยู่กับ
เจ๊ไหนเราลองกลับไปหาเจ๊อีกรอบนึงสิ
สารคดีสัตว์โลกกันนะครับ ใครอยากเห็นผมขี่ปลาโลมาก็เชิญได้เลยครับ
ขี่ปลาโล
โล โลมาอาละวาด
ว้าย เจ๊แต๋วเป็นเจ้าข้าวมึงตอนนี้ โอ้ my god
อืม
save เจ๊แต๋ว
การ
save เจ๊แต๋ว
แล้วการที่มีเสียง <laughs> มาทำให้เราขำกว่าเดิมไหมพี่
มึงกูช่วยอ่ะ
ใช่กู
เออ
เกี่ยวอะไร
ตาย นี่กูจะ กูจะ
แจ่วฮอตแจ่วฮอต
แจ่วฮ้อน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 โอ้ยมึงกูโดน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 เจ๊แต๋วตบ
พี่อยากกดน้ำเจ๊เขาสิ
อุ้ยตรงนี้เจ๊แต๋วมันมีกี้เมาส์เลยอ่ะ
อะไรตาต้นยอนเหรอ
เดี๋ยวนะ ว่าทำมันแปลก
อุ้ยกูโดนอุ้ยกูโดนเจ๊แต๋วใส่คอตายมึงช่วยด้วย อีห่าพอเนาะพอพอเนาะเออพอก่อนเนาะกูเสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงกับอีเหี้ยเนี่ย
อะไรอ่ะ ไม่
พอก่อนเนาะ